พเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เทียนพรรษา กับครั้งของบริวารเหล่านี้ ประจำไว้ณอุโบสถ เพื่อเป็นพุทธบูชา ตลอดพรรษา ขออานิสงส์แห่งการถวายเทียน เพื่อเป็นพุทธบูชานี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย ตลอดกาลละนานเทอญ
สาธุ
นะครับนำดับพระศรีสุทธิพงศ์ด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอลาดยาว เจ้าวาดวัดศรีสุธรรมาราม ขออนุญาตเรียนเชิญนางสาวสุวัชรีศรีกัมพีร์ นายอำเภอลาดยาว ได้ถวายเทียนพรรษาพระราชทานพัดรองและย่าม ของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ต่อพระเดชพระคุณคนคาถานะครับ นิมนต์พระสงฆ์ได้เจริญชัยมงคลคาถาครับ
Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ.